สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Motor Channel ครับ
รายการนะครับที่คนรักรถทุกคนต้องดูครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็พาทุกท่านมาในงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งค่ะ
ครับ และงานนี้นะครับก็มีถึงแค่วันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ต้องรีบมาดูกัน
โอ้ต้องรีบมาหน่อยนะ
ครับ
เพราะว่า
ครับ
งานดีๆแบบนี้นะครับเขาจัดแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ แล้วงานนี้นะคะก็มีการเปิดตัวรถใหม่อย่างมากมายเลยค่ะ
อืม
และงานนี้ครับก็มีแต่รถสวยๆ เทคโนโลยีแน่นๆเต็มเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับผมเพื่อเป็นการไม่ให้เสียนาฬิกานะครับ
เวลาครับ
ครับผม
เออนะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะครับผมเราไปชมกันเลยดีกว่าไหมครับ
ได้ค่ะ
ไปเลยคร
ไปกันเลยคัรับมา
บ เย้ และตอนนี้นะครับทีก็อยู่ที่บูธ Volvo ครับกับพี่ป๊อปนะครับผู้บริหารรถยนต์ Volvo ครับป๊อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตีครับ
พี่ป๊อปครับวันนี้ฮะต้องบอกว่า Volvo เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งครับที่ทีและครอบครัวเนี่ยชื่นชอบมากๆเลยฮะ
โอ้ยขอบพระคุณมากครับ
อ่าฉะนั้นวันนี้เลยรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษอยากรู้เลยครับว่า Volvo ในปีนี้ครับมีอะไรที่เป็นไฮไลท์เป็นจุดเด่นของแบรนด์เราบ้างครับวันนี้ที่เอามานำเสนอคุณผู้ชม
จริงๆ Volvo เองเนี่ยทิศทางต้องบอกอย่างนี้ที่ Volvo ทิศทางเราชัดเจนมากในเรื่องของการทำตลาดในรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านลูกค้าหรือพวกเราเองเนี่ยก็จะจะเริ่มเห็นแล้วว่า
ครับ
Volvo เองเลิกทำตลาดรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเครื่องยนต์ดีเซลอะไรพวกนี้เลิกไปหมดแล้ว
ครับ ครับ
งั้นรถในรุ่นปัจจุบันที่เราขายอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า
อืม
นะครับกับรถยนต์ Plug-in Hybrid เท่านั้น
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือภายในอีก สอง ปีเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนมาขายรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทั้งหมด ในปีนี้เองเนี่ยถ้าลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธของ Volvo เนี่ยก็จะได้พบกับรถยนต์รวมถึงรถพลังงานไฟฟ้านะครับ
ครับ
ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่ที่ให้ลูกค้าเข้ามา
มีรถยนต์รุ่นไหนของ Volvo ที่อยากจะนำเสนอเป็นพิเศษไหมครับ
ถ้าเป็นไฮไลท์ในงานก็คงไม่พ้นตัว เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Pure Electric กับตัว ซี สี่สิบ
อ่า
Pure Electric คันสีขาวด้านหลัง
ครับ
นะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรานำเข้าสู่ตลาดในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างดี
ครับ
ทีเดียวนะครับ สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับ
ครับผมท้ายนี้ครับพี่ป๊อปครับอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมครับที่อาจจะอยากมาเดินงานนะฮะในครั้งนี้เพื่อมาดู Volvo โดยเฉพาะเลยหรืออยากเชิญชวนให้ลูกค้าที่กำลังสนใจ Volvo ให้เข้ามาที่บูธ Volvo หน่อยครับ
ต้องบอกว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ Volvo เนี่ย
ครับ
ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ ที่ดำเนินเราดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมานะครับ ไม่น่าเชื่อรถยนต์ Volvo วิ่งอยู่ในประเทศไทยมานานถึง ห้าสิบ ปีแล้ว
ครับ
นะครับ พัฒนาจากเทคโนโลยีรุ่นแรกๆนะครับ ในเรื่องของของความปลอดภัยต่างๆ จนมาถึงปัจจุบันที่เป็นรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วปีนี้จริงๆก็คงยังมีแคมเปญต่อเนื่องไปตลอดทั้งปีนะครับเพื่อเพื่อเฉลิมฉลอง
ครับ
นะครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับพี่ป๊อปครับสวัสดีครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บเดี๋ยวขออนุญาตเดินชมต่อนะครับครับผม
เอาเลยครับยินดี
เป็นยังไงบ้างครับน้องมิยาวันนี้ครับ
ค่ะก็สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ เพราะรถสวย ๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับก็
อืม
แล้วโรเตอร์ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็รถสวยมากครับแต่ละคันก็เทคโนโลยีแน่นมาก
โอ้โหต้องบอกว่างาน
อ่า
Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้นะครับผมเขาจัดขึ้นนะครับถึงวันที่ สอง นะครับที่จะถึงนี้นะครับ สอง เมษายนนั่นเองครับ
ครับผมยังพอมีเวลานะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยมาเดินนะฮะค้นหารถที่คุณชอบนะครับรับประกันว่าได้เจออย่างแน่นอนครับ
อืม
แล้ววันนี้เราสี่คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เสียดายมาก ๆ เลยค่ะ แต่พวกเราสี่คนยังไม่กลับนะคะ เราจะไปเดินเล่นกันต่อเนาะ เพราะหนึ่งวันเราไม่พอจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับโหหนึ่งวันไม่พอจริงๆนะครับผมและคุณผู้ชมนะครับสามารถชมรายการย้อนหลังเราได้นะครับทางโซเชียลมีเดียของเรานะครับทุกช่องทางเลยครับ
หมดเวลาจริงๆแล้วครับเราทั้งสี่คนนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีคร บ